สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่30กรกฎาคม2567พี่น้องเนาะมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคึกคักอีหลีพี่น้อง ฝนพอลิ่นๆฝนฟ้าฝนเป็นใจ แต่ว่าก็ยังมีหย่อยนิดนึงอยู่พี่น้องแต่ว่าก็คนมาซื้อมาขายหลายพี่น้องเนาะ บรรยากาศการซื้อการขายคึกคัก ผู้ใดอยู่ไสก็คอมเมนต์กันมาในเด้อพี่น้อง ฝาก ขอคิดเห็นมาหาบ้านสมหวังวัวงามเฮาแหน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะอยากให้บ้านสมหวังวัวงามเฮาถ่ายทำแบบใดคอมเมนต์กันมาในพี่น้องเนาะทักทายกันมาฟ้าฝนเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังวัวงามเฮาแหน่พี่น้อง <laughs> เพิ่นมาเบิ่ง สิพาลุยพาเลาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำมาเปิดคลิป กับ งัว สายขุนก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาสายขุน บักลาห้องไว้เท่าใดก็ตัวนี้ ฮะ
29ครับ
29เพิ่นเปิดไว้29แต่ว่าเพิ่นมาให้แล้ว22กำลังสิได้กัน <laughs> เพิ่นกำลังสิมาให้ <laughs> กับยามาให้ อันนี้ว่ามันบ่น้อยเด้ว่าซั่นมันบ่น้อยความเพิ่นอยู่22เพิ่นให้แต่ว่าเพิ่นเปิด29ลดให้เพิ่นเท่าใดแล้ว
ยังครับ
ลดให้เพิ่นเท่าใดแล้ว
บนรถครับ
โอ้บ่ลดเลย <laughs> โอ้ยมาโพดเนี่ยเพิ่นเอาไปเลยเห็นบ่เพิ่นเอาตัวใหญ่ไปแล้ว
เพื่อนเอาไปขายให้ครับ
โอ้เพิ่นเอาไปขายให้ เพิ่นสิเอาไปเท่าใดบุล่ะตัวนั้นอ้าวสิขายให้พ่อสิขายให้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ของไหวครับ
อ่ะ
ของไหวครับ
ฮะ
ของอันกูนะครับ
โอ้นี่บ่เบอร์นี่บ่ เบอร์เจ้าบ่มีบ่เอาเบอร์เจ้าก็ได้ตัว
นี่ครับ063ครับ
063
676
676
1808
1808เอาไปขุนพี่น้องสายขุน29เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์นี่เพิ่นมาจากตะการบ่
กุชุ่มครับ
โอ้กุชุ่มเพิ่นมาจากกุชุ่มงัวกุชุ่มพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆลูกมันหมานเบิ่งบ้านสมหวังวัวงามนำนี่เด้อ
สีลงมือเลยครับ
มื้อนี้แล้วเด้อเบิ่งเด้อ <laughs> อ่ะมาเบิ่งแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องแม่พันธุ์ต้นโตดีๆสายพัฒนาพูดอ่ะโอ้ยเตะขี้ตมใส่ <laughs> อยู่บ่อยู่กับเตะขี้ตมใส่เปิดจักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้ว่า35
3เนาะท้องแม่นบ่
แม่นฮ้อ
อุ้ยท้องพี่น้องแม่พันธุ์สายพัฒนาเขาธรรมชาติพี่น้องท้องแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ว่าแม่ม่าน
แม่ม่านบักใหญ่เลยพี่น้อง30,000เพิ่นเปิดไว้
15 เดือน
15เดือนแล้วอุ้ยใส่พอได้ไว้
ฮะ
ใส่พอได้ไว้
ไอ้พ่อโอ๊ตไอ้แบบ31
KF31 ปาดง่วงงามใส่ KF31 ไว้พี่น้องท้องอ้างล่างต้นโตดีดี30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะต้นโตบ่ธรรมดาดิพี่น้องสูง150ได้ความสูงเพิ่นเบิ่งเต็มโตพี่น้องอุ้ยแม่พันธุ์ตัวนี้พี่น้อง30,000เพิ่นเปิดไว้เป็นตาเอาไปเขาคอเขาฟาร์มพี่น้องงามของเพิ่น เพิ่นมาจากไส
โอ้มาจากไอ้ กันทรม
กันทรมศรีสะเกษเนาะ
ครับ
30,000งัวงามพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องใส่ KF31 ไว้บ่ธรรมดาพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรก็381โอ้ยบ่แม่น <laughs> 081
081
369
369
เออ3 369แล้วเนาะ
เออ อ่ะงัวมางัวมางัวมา อ่ะ
2851
2851อ่ะผู้ใดสนใจกับปฏิติดปะต่อเอาเบอร์โทรเอาไหมกัน089บ่
081
081
369
369
369 ฮะ จำว่า
<laughs> ว่าบ่ได้เพราะว่าผมก็ลืมคือกัน <laughs> ส่วนลังเทื่อก็ลืมคือกันเอาดีๆงัวงามอยู่ได้ 30,000 ถ้าคนโทรมา081
369
369
2851
เออ2851แมนความเก่าอยู่ความเก่าอยู่เอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อ 30,000 ซื่อๆต่อรองเอาพี่น้องเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มผู้ใดสนใจแม่พันธุ์ตัวนี้งามๆพี่น้องสายพันธุ์หน้าอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อมาจากกันทล่มศรีสะเกษเนาะ
ครับผม
อันเพิ่นไปใส่พ่อมีเพิ่นไปใส่ล่ะ โอ้พ่อมีเพิ่นอยู่ทางโอ้พุ่นเพิ่นคุยอยู่พุ่นเพิ่นอยู่กับพ่อพันธุ์บักใหญ่ปาดเบิ่งงัวแม่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามๆบักหลา ตื่นแต่งัวหน่อยงัวหน่อยผู้ใดเนี่ย มันมาเรีย แม่สาวหน่อยงามๆของผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้องงามอีหลีเด้ตัวนี้ มันมาเรียล่ะตื่นอยู่เรื่อยแม่นของห้อยมีอยู่บ่นี่ บ่แม่นบ่ แม่ลูกเปิดเท่าใดลูกนี่
26,000
26,000แม่ลูกลูกแม่งามๆพี่น้อง 26,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ บ่ใหญ่บ่สูงปานใดแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้อง 26,000นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องกำลังกินนมอยู่งามๆ 26,000ของห้อยมีพี่น้อง อันนั้นก็แม่ลูกบ่ลูก เท่าใด
พวกนี้28,000จ้า
28,000แม่ลูกลูกแม่คือกันเนาะ โอ้ลูกแม่ลูกเพิ่นงามๆคือกันนี่พี่น้องพุ่นลูกเพิ่น เลี่ยมโตนั่นแม่นบ่ลูกเพิ่นตัวนั้นบ่
ลูกตัวนี้จ้า
เอองามพี่น้องลูกงาม 28,000นั่นเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเลี่ยมโตงามๆลูกสาวงามเพิ่นคัดสรรมาอู้บ่ธรรมดาพี่น้องเลี่ยมโตจัดขนาดลูกสาวเพิ่นพี่น้อง28แต่ว่าแม่บ่เท่าใดแต่ว่าลูกสาวสุดยอดเลยพี่น้องลูกสาวงาม28 26อ่ะแม่สาวเท่าไหร่
16,500จ้า
16,500แม่สาวพี่น้องของหอยมี 16,500 ตัวนี้พี่น้องอุ้ยแม่สาว อ่ะหลายโตคักมื้อนี้ของเสียมีหลายโตนี่ 16,500 พี่น้อง 16,500 อันนี้บ่แม่นหอยเวียดเด้ลูกชายหอยมี <laughs> ลางคนว่าแม่นหอยเวียดอยู่บ่ไทยมาบ่แม่นลูกชายหอยมีรูปหล่ออันเปิดเท่าไหร่ตัวนี้นี่
ครับของคน
โอ้บอกของเพิ่น <laughs> ตัวนี้เท่าไหร่ 26,500 โอ้ลูกสาว KF ลูกสาว KF 26,500 ตันต้นโตดีดีลูก อุ้ยลูกสาว KF พี่น้อง เบิ่งอุ้ยเหลี่ยมโตเนาะเหลี่ยมโตสุดยอดเนาะ 26,500 อุ้ย
ครับเลี่ยมเลื่อม
เนาะน้ำไตเหลี่ยมโตเหลี่ยมโตจัดเขาเอิ้นสายพัฒนาพี่น้องสุดยอดสุดยอด
รับประกันตำหนิให้ครับผม เบิ่งดากก็ได้ดากนี่โอ้
เนาะ
ซ้ำบ่ม
งามเนาะซ้ำโบมเหมือนว่าผู้ใดบ่ฮู้จักโบมสิตอบให้ภาษาลาววันละคำภาษาอีสานวันละคำเว้าผิด
ดากเท่าบ่มเขาเอิ้น
ขออภัยขออภัย ภาษาอีสานวันละคำโบมโบมก็คือแนวทรายเขาเนาะ <laughs> มันใหญ่นะพี่น้องเพิ่นว่า26,500อันลงละได้เว้ามามันโตได้แน่เนาะบาดนี้เนาะ 26,000 ต้นนี้เท่าไหร่
ตัวนี้14,500ครับ
14,500แม่สาวน้อยคือกัน 14,500แยกแม่มาเพิ่งแยกแม่มา
ตัวนี้แยกแม่ บ่ฮ้อง
14,500
แยกได้2 อาทิตย์หรอกครับ
โอ้บ่อยหัวตาแยกได้2 อาทิตย์ 14,500 พี่น้องอันนั้น26,500อันใส่กันเลยเด้อกับของหอยมีอัน 16,500โคมนั้น26โคมนี่28แม่นี่เท่าไหร่ก็ล่ะ
แม่นี่ก็แม่นี่ว่าจะได้22,500ครับ
22,500พี่น้อง22,500เพิ่นเปิดไว้อ่ะอันผู้ใดสนใจก็โทรมาเอาเบอร์นี้ก็ได้อ้าวขออนุญาต
080
080
883
883
9149
9149ผู้ใดสนใจงัวชุดนี้โทรมาต่อรองกับเบอร์นี้ได้กับเบอร์หอยมี่ก็ได้พี่น้อง08 547 573 18ก็ได้พี่น้องโทรมาชุดบักใหญ่เอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม อ้าว อันมาหาหอยมี่บานนี่นี่หอยมี่โตจริงบานพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ มาเฝ้ามันเห็นอย่างก่อน
โอ้ด้วยมันอันนี้มัน ด้วยงูไหม
<laughs> หุ้นคือกับของอยู่ป่ะหุ้นคือกับของอยู่ <laughs> เว้าหยอกเพิ่นมันก็ใหญ่เด้
ในตัว
เอาขึ้นรถมาอย่างใดหอยมี่
หกล้อมาหมดแล้วครับ
โอ้ยปาดโทปาดโทได้งัวใหญ่มากพี่น้อง อันผลงานนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องผลงานเพิ่นสุดยอดแล้ว
เต็มบ้านร้านเต็มเมืองแล้ว
อุ้ยลูกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอามาเปิดเท่าไหร่แสนเท่าไหร่
80,000ครับ
ว้าย 80,000 เท่านั้น 80,000 เท่านั้น อัน รับรองสิไปเที่ยวเมืองเวียดนามสนใจคันงัวแนวนี้พี่น้อง 80,000 ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องป๊าดท้ายสูง75ได้เพราะว่าผมสูง175ทอผม ตะหนอกบ่ต้องห่วงพี่น้องปื้ยตะหนอกเพิ่นพี่น้องหน้าตาตนโตซ้ายดังกันแล้วกันพี่น้องแข้งขาตนโต 80,000 เพิ่นเปิดไว้พอพันยักษ์ท่านณรงค์พอพันยักษ์ได้มาแล้วพี่น้อง ได้มาแล้วเด้อมาเบิ่งพอพันท่านณรงค์แชร์ให้หลายๆในเด้อท่านณรงค์แชร์คลิปไปให้หลายๆเนี่ยพอพันบามันสุดยอดเลย 80,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะโตบักใหญ่จากนครสวรรค์เอาไปนครสวรรค์เนี่ยท่านณรงค์ <laughs> อ่ะเบอร์โทรห้อยมี่กะ
ครับ
08 547 573 14ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้
แมน ครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง
อ่ะ คันผู้ใดอยากหมานเลขก็อยู่ในนี่ล่ะ573บ่จักมื้อนี้ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆมันหมาน <laughs> อ่ะอย่างต่อโอ้มาเบิ่งหัวห้อยออบห้อยออบ2แม่สาวพี่น้อง ห้อยออบ3แม่สาวพี่น้องอุ้ย3แม่สาว เกิดยังขึ้น มันเกิดยังขึ้นนั่น
เกิดตกหลุมเพิ่นว่า
โอ้งัวตกหลุมหรือเหยียบคนบ่หรือเหยียบหยัง เกิดอุบัติเหตุพี่น้องโอ้เกิดอุบัติเหตุ อ่ะ งัวรถเพิ่นเข้ามา <laughs> อ้าวมาเบิ่ง จักบาทห้อยบุญ โอ้
นี่บ่ครับ
เท่าไหร่นี่
อยากได้17ครับผม
17โอ้แม่สาวหน่อยของห้อยสัง ห้อยสังได้
ลูกพริกแดงนี่ครับ
ลูกพริกแดง อันบ่บอกกับหูว่าสันมันแดงหลายเนาะ17เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยแข้งขาตนโตแม่สาวหน่อยต่อรองได้จักหน่อยของห้อยสังอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
062ครับ
062
9
ฮะ
89
อ๋อ89
57
57
517
517พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้17 500เนาะ17 500แม่สาวหน่อยสีแดงจึงคืงของเพิ่นพี่น้องแดงอีหลีเด้พี่น้องแดงอีหลี แดงบ่มีมันแปลว่าแดงพุ่นล่ะสุดยอดขอบคุณหลายๆมันมาเบิ่งห้อยออบบาทนี่ห้อยออบได้2แม่สาวมางามงามพี่น้องอันตัวนึงเขาบ่เฮ็ดตัวนึงเฮ็ดเขา <laughs> เขาบ่เฮ็ดกับเฮ็ดเขา อันมันคือกันอยู่เนาะ <laughs> อ้าวตัวใดห้อยออบตัวนี้
ตัวนี้ว่าอยากได้จัก27,000
27ตัวนี้โอ้ยต้นโตเพิ่นเลี้ยงจังไดมาอ้วนนี่พี่น้องต้นโตดีดีแข้งขาดีจัดเลยพี่น้องแข้งขาน้ำไตสุดยอดเลยโคนดีพี่น้องหลังตรงเลี่ยมโตจัดแต่ว่าผิดอย่างเดียวคือบ่ทันได้แต่งเขาแต่ว่าหลายคนมักแนวนี้พี่น้องลางคนมักบ่แต่งเขาก็มี27 500เพิ่นเปิดไว้เนาะ27ตัวนั้นล่ะตัวใหญ่ล่ะ
26ครับ
26มันต่างกันจังได <laughs> โอ้มันเนื้อดีหนังดีแต่ว่าตัวนั้นโครงสร้างดีเด้พี่น้องถ่ายสูงกว่าตัวนั้นพี่น้องมาเบิ่ง
ตัวนี้ว่ามันเนื้อ
โครงสร้างดี เบิ่งแข้งขาดีต้นโตดีน้ำไตดีเบิดพี่น้องตัวนี้26ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้แต่งเขามาให้เรียบร้อยบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกตัวนี้27ต้นโตดีเนื้อหนังดีเนาะห้อยออฟเนาะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยออฟ
080
080
106
106
32
3200พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยออดออฟอาจสามารถได้มันหมานเด้อห้อยออฟเด้อ ห้อยเวียดมาให้จักบาทแล้ว
บ้านไหนครับ
วันให้อยู่
ครับ
อุ้ยใหญ่แฮงเนาะ แต่ว่าเชื่องเนาะ
ครับหูอยู่ดีอาจารย์
เชื่อง โอ้โหดีเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ผู้ใดสนใจเอาไปพอพันธุ์ได้เลยของหอยมีพี่น้องมันใหญ่ใหญ่อีหลีโครงสร้างสุดยอดเลย
800 กว่าโลนี่ครับ
โอ้บ่800กว่าล่ะป๊าดเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องต้นตันกันนะเบ้ย850โลเพิ่นว่าใหญ่อีหลีเอ้ามันหมาหน่อยมี อ่ะย่างต่อพี่น้องบูไปจังใดล่ะบาดนี้ บูซั่นได้บาดนี้อ่ะ อยากไปทางพุ่นรถเพิ่นเป็นหยังอยากไปเบิ่งนำอ่ะไปเบิ่งเนาะพาไปเบิ่งมันเขามามันมื้อนี้ตมบ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่าก็มีฝนลิ่นอยู่พี่น้องฝนลิ่นมา เพิ่นบูเข้ามา
มันไปบ่ได้นะ
เออ
มันค่ำตัวนี้แล้ว
อันนี้บ่มีหวาม
มันเป็นหยังก่อรถเพิ่นเป็นหยังก่อมันตกลม ไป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  มันตกลมบ่ อ๋อมันค่ำแล้ว มันค่ำ บ่แม่นลุมบ่แม่นลมพี่น้องมันค่ำท้องมันค่ำมันเลยไปบ่ได้ อ๋ออ่ะย่างต่อพี่น้องพาเบิ่ง <laughs> อุ้ยงัวสายหูใหญ่พี่น้องป๊าดสายหูบักใหญ่แม่พันธุ์บักใหญ่ อ่ะไปขออนุญาตเพิ่นสูงท่วมหัวผมพี่น้อง งัว175บ่ธรรมดาเด้อป๊าดท่วมหัวผมพี่น้องได้ยื้อใส่พี่น้อง ป๊าดโธ่ อุ้ยสายหูมาสวยเสียขออนุญาตครับผม สายหูบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ 40,000เพิ่นเปิดไว้ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องท่วมหัวผม สายโค้งสร้างเลยพี่น้องสายหูเขาเอิ้นว่าสายโค้งสร้างโค้งสร้างใหญ่ สุดยอดสุดยอด ถ้าไปสมบามันนี่ได้พอมาพอบามันเข้ามาตัน แล้วบ่โค้งอ้วน เนื้อหนังดีถ้าใส่บามันหูสั่นเข้ามาอ่ะแม่พันธุ์สายหูพี่น้อง 40,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่ของเพิ่นอีหลีสูง170เพิ่นเปิดไว้พี่น้องสูง170เพิ่นเปิดไว้ 40,000 มาจากไสครับ ยโสเฮาเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 083 819 8302โอ้6302พี่น้องผู้ใดสนใจ 40,000 เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องแม่พันธุ์สายหูบักใหญ่พี่น้องผู้ใดขอบคุณหลายๆมันครับผม ย่างต่อพี่น้อง มื้อนี้ฝนเริ่มลงมาพี่น้อง ฝนเริ่มลงนิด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 เนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็สิพาลุยพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ มาหาหอยข้ามหมากหอยข้ามหมากได้มาแต่ละชุดนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามงามลูกสาวงามงามถ่ายเอาเพิ่นก่อนเพิ่นเที่ยวหมากบ่มื้อนี้ต้องลุ้นเด้พี่น้องเอ้าเขี่ยวอยู่เว้ยมึงหันกำลังลุ้นว่าเขี่ยวบ่โอ้บ่เขี่ยวโอ้ว่าสิเขี่ยวอยู่ว่าซั่นกำลังลุ้น แม่ลูกลูกแม่เบ้ยลูกเพิ่นลูกผู้ใดนี่จะมางามแท้ ลูกสาวงามงามพี่น้องหน้าหนาหย่นๆพี่น้องแดงจึงคืง มีรูปหัวใจอยู่ถ่ายพร้อมเบ้ยรูปหัวใจอีหลีเด้พี่น้องนั่น รูปหัวใจแปลกอีหลีเนาะ โอ้รูปหัวใจพร้อมพี่น้องอุ้ยลูกสาวงามหน้าหนาหย่นๆนี่แม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นโค้งสร้างดีแต่ว่าสีบ่จัดทอลูกลูกสีจัดเป็นตาหนายพี่น้องเปิดเท่าไหร่คมนี่
55,000ครับ
55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้องออนซ่อนลูกสาวเพิ่นงามอีหลีว่าแต่ได้2 เดือนนี่ประมาณโดยประมาณ2 เดือน55เพิ่นเปิดไว้แม่โค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้องแต่ว่าลูกสาวนี่ที่ งามอีหลีพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นหนาๆย่นๆโตจริงพี่น้องโตนี่ว่าแต่2 เดือนประมาณนี้แล้ว
ประกาศเลยนะครับเด้อสำหรับ
อ่ะ ห้อยข้ามหมากเพิ่นได้มา
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 73-3212 นครปฐมนะครับ
เนี่ยเบิ่งคักๆพี่น้อง 55เอาไปเขาคอกเขาฟาร์มต่อรองเอาพี่น้องได้มาโคมเดียวบ่
พอดีลูกค้าหาท่านไม่พบว่า
โอ้โคมเดียวเอาขออนุญาตฮะ
จอดรถอยู่ที่ใด
โอ้ขายแล้วเนาะขออนุญาตเบอร์โทร
ติดต่อลูกค้า
082 447
73-3212 นครปฐม วันนี้ลูกค้าหาท่านไม่พบครับ
5848 ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้โอ้ยอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นเบิ่งยืนพี่น้องเหลี่ยมโตหางจับสูงหน้าหนาหย่นๆ55 เพิ่นเปิดไว้ครบนี่
ครับแล้วก็นายออดด้วยครับเด้อนายออด
อ้าวขอบคุณหลายๆ
ทางบัตรคอว่าง
หมานครับผม
ให้ประจำอยู่รถกันเด้อครับ
ฮะ ใช่ก่อน โอ้ ลงคลิปเลี้ยวเบิ่งอยู่บ่ โอ้ โอเคโอเคขอบคุณหลายๆ <laughs> ย่างต่อ โอเค ขอบคุณหลายๆครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมาเบิ่งสายงัว อีกสายหนึ่งพี่น้องทางผีบ่เคยมาทางผีเอ้าอันงัวซาโลเล่เป็นหยังเพิ่นคือโค้มกันอยู่ทางผีมันเป็นจังไดเนาะซาโลเล่ซาโลเล่งามพี่น้องของห้อยบัวบ้านโนนก่อสายซาโลเล่พี่น้องหายากสายซาโลเล่ในตลาดนี่หายากพี่น้องแม่ลูกบ่นี่นี่ลูกเพิ่นบ่หรือจังไดอ่ะเดี๋ยวไปสอบถามเพิ่นเบิ่งของห้อยบัวพี่น้อง ห้อยบัวบ้านโนนก่ออ่ะมาเบิ่งพี่น้อง สาย ซาโลเล่สูงเลยพี่น้อง155ได้พี่น้องพูดน่ะ พูดน่ะ นี่ลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองลูกสาวงามครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปขออนุญาตเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง ต้นโตดีๆสายซาโลเล่งามๆพี่น้อง เพิ่นกำลังวิเคราะห์อยู่ในห้างกำลังวิเคราะห์
ตัวน้อยให้จักบาท
อุ้ยงามอีหลีพี่น้องพูดน่ะ งามมาเบิ่งห้อยบัวเพิ่น ขออนุญาตครับ แม่ลูกกันบ่ปาดมาโพดพี่น้องแม่ลูกสายซาโลเล่ลูกงามงามพี่น้องลูกสาวเพิ่น มาจ่ายลูกงามแต่เบิ่งที่ละต้นโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องสายเนื้อซาโลเล่ บ่ต้องห่วงความเนื้อเพิ่นพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่คมนี่
เปิดไป42จ้ะ
42เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นพี่น้องอุ้ยสุดยอดอีหลีลูกสาวงาม42เพิ่นเปิดไว้แม่บ่ทันท้องตัว แม่ทันท้องอยู่ผสมแล้วเนาะโอ้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาอีกแต่ว่าจ่ายลูกสุดยอดเลย42เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
สมแล้ว
สุดยอดสุดยอดข้องแม่บัวมันนี่ได้มาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
093
093
370
370
1002
1002ผู้ใดอยากได้สายซาโรเล่ตอบโจทย์ได้เลยแม่พันธุ์กับลูกสาวงามพี่น้อง42เพิ่นเปิดไว้โทรมาต่อรองตามเบอร์นี้เลยขอบคุณหลายๆหมานครับผมอุ้ยซาโรเล่งามของแม่บัวได้มามื้อนี้พี่น้องสุดยอดสุดยอดงามงาม <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกัน ห้อยเวียดกำลังให้อ่ะย่างต่อพี่น้อง <laughs> ลูกสาวสวย สวยอีหลีลูกสาวเพิ่นพี่น้องพูดนะงามอีหลีของเพิ่น42เพิ่นเปิดไว้อ่ะ เบิ่งเบิ่ง อ่ะ ทางพี่หัวมาจากทางตะการพืชผลอุบลราชธานีประมาณนี้พี่น้อง แม่ลูกแม่ลูกกันบ่ครับนี่ โอ้แม่ลูกกันพี่น้องลูกเพิ่นคืองามติพี่น้องใช่ก่อ มันเตะบ่ <laughs> ลูกงามเนาะ โอ้ยลูกสาวเพิ่นทำมางามแต่แม่ลูกลูกสาวขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ามันเป็นสัตว์ล่ะเด้นี่ มันเป็นสัตว์เนาะ มันเป็นสัตว์มันไก่มันสิผสมแล้วพี่น้องเพราะว่าลูกเพิ่นใหญ่แล้วนี่บ่ลูกเพิ่นโอ้มางามแต่ลูกสาวเนาะจ่ายลูกงามงามพี่น้อง เบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นเปิดเท่าใดคมนี่
25,000
25แม่ลูกลูกแม่แม่พร้อมผสมแล้วพี่น้องกำลังเป็นสัตว์ กำลังสิโค้มลูกนี่เบิ่งที่ละยาวอาลาดลูกสาวงามพี่น้อง25เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ตัวนี้ล่ะ โอ้บ่แม่นของเพิ่น <laughs> โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
094
094
803
803
2243
2243แม่ลูกลูกแม่เศร้าหาเพิ่นเปิดไว้แม่พร้อมผสมแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์นี้แต่ว่าลูกสาวงามๆพี่น้องถ้าแยกก็ได้แม่นบ่ถ้าแยกลูกสาวเท่าใด
ลูกมัน 12,000
12,000พี่น้องถ้าแยก 12,000ปุ้ยไปแต่เอาไปเลี้ยงพี่น้องต้นโตยาวอาลาดเด้อพี่น้อง 12,000 คันแยกเด้อพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขาย งัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้คลิป2พี่น้องค่ะขอฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกัน สวัสดีครับ